ปิดตาจัมโบ้2นะคะ เดี๋ยวแกะพลาสติกนะคะ ตอนนี้ดูคร่าวๆแท้แล้วแหละ แต่ถ้าแกะออกมาแล้วเรียบร้อยดี 80,000 บาทรับเงินสดนะคะ แต่ที่สำคัญพี่ FC ดูพลาสติกค่ะ พลาสติกแบบนี้นะคะ สมัยก่อนเลี่ยมไม่เกิน 10 บาท และหนาขนาดนี้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนะ 20 ปีต้องมีการเลี่ยมโบราณแบบนี้แกะยากมาก และที่สำคัญด้านหลังเนี่ยมีความแตกปีของพลาสติกที่กรอบ แกะโคตรยากเลย แต่จะใช้ความสามารถให้ดีที่สุด แกะออกมาถ้าเรียบร้อยดี รับเงินกลับบ้าน 80,000 บาทสำหรับองค์นี้ค่ะ เปิดแล้วนะคะ ปลอดภัยดี เรียบร้อยหลังจากแกะมาต้องมีครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึงไหม นานมาก แกะยากแกะแบบนี้ใจร้อนไม่ได้นะคะ แกะแล้วก็พักให้อากาศเข้าพระก็จะร้อนไม่มาก ถ้าเราแกะรวดเดียวพระมีโอกาสร้อนมากตอนนี้แกะออกมาแล้วเนี่ย ด้านหลังก็จะมีกระเทาะไปหลายจุด น่าจะกระเทาะตั้งแต่แรกนะคะโหตอนแรกตั้งใจคิดว่าถ้าแกะเสร็จ 80,000 เราจะจบนะ แต่ตอนนี้นิ้วเรียบเลยพี่ FC พี่ 75 ได้ไหม 75 แล้วกัน นิดนึง โอ้โห แกะยากแต่ดาบอกแล้วดาจะแกะให้ดีที่สุดนะคะ ยังไงมาแล้วได้รับเงินสดแน่ถ้าพระคุณแท้ค่ะ